สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มะนาว บักนาวอีหยังก่อนมะนาวคาเวียร์ ถ้าเจ้ารีวิวจนแบบบ้าน มันซ่าไปเบิดแล้วล่ะ ตลาดไหวเบิดแล้วล่ะ แต่ว่าแม่นรู้เฮาแต่สิได้รีวิว <laughs> น้องน้ำชิดชม ชิดชาแนลช่องชิดชาแนลซื้อมาให้รีวิวเด้อค่ะ พอดีน้องเพิ่นมาเฮ็ดผมแล้วบัดที่นี่เพิ่นก็เลย ซื้อมาน้องเพิ่นสั่งมาเพิ่นก็เอามารีวิว มาซิมกันค่ะ กินครั้งแรกคือกันเด้อค่ะเด้อขอบคุณน้อง ชิดชาแนลเด้อค่ะน้องน้ำเอาลูกนี่ละกันหักมันเป็นจังใด โอ้ย ก็เป็นแนวนี้ โอ้ยบ่ได้เอามีดหั่นก่อน <laughs> อยากมีดเด้เนาะ เดี๋ยวเด้อค่ะ อืม อืมข้างใน เป็นจังซี่ค่ะทุกพี่น้อง เราเคยชินทุกคนเนาะ นี่ว้าเบิ่งไข่โอ้มันคือจังไข่คาเวียร์เลยแหม เป็นเหมือนไข่คาเวียร์เลยซิมึง อืม เปรี้ยว เปรี้ยวคือบังนาว กับบังนาวเนาะ อืม กรุบกรุบ กินครับพริกเกลือ อืมอืม แบบ มันกับบังนาวแหละค่ะ อืม มึงนะ เบิ่งมักเนื้อมันไหมก็ยังไข่ปลาคาเวียร์เลยอ่ะ
No, no, no.
มะนาวคาเวียร์
ตกใจหมดเลย
อือ
อะไรอ่ะ
มะนาวคาเวียร์ค่ะ
What?
อืม
ก็เหมือนคาเวียร์สิ
เหมือนไข่ปลาคาเวียร์เลยนะ น้องเฟิร์นดูดิ
โอ๊ย ทำไงดี
อืม ถอดเลยค่ะ อืม รีวิวบ่เก่งคือเขาเนาะ รีวิวแบบบงๆไปเลยเนาะเหมือนไข่ปลาคาเวียร์ไหม ใช่ไหม
อืม
แซ่บ
มันก็เหมือนจะอะไร
มันก็มะนาวแหละรสมะนาวแต่ว่าแพงมากเลยนะเนี่ย
ลูกอะไรนะ เหมือนทับทิมเหรอ
อืม ตอนนั้นเห็นนั่น ช่องใหญ่ๆถ้าเจ้ารีวิวมันกับ มันแพงเนาะ ตัวหนึ่งอ่ะร้อยบาทอยู่ โอ้มือน้องเพิ่นสั่งมา เพิ่นก็เลยเอามา มาแบ่งให้รีวิวสปอนเซอร์ อืมแบดเบิร์ด เจ้า เจ้าอืม
เบิดเบิด
แบดสิเบิร์ดเหรอ บ่ได้ชาร์จไว้ เบิร์ดก็คือดับเด้อค่ะพี่น้องแบตไหม อืม
ทำไมเอา power bank ต่อ
อ้าวเบิ่งแหน่ เจ้าอ่อนไข่มัน ค่ะ
ได้ไหมอ่ะ
ได้ค่ะ